เราคือนักรบสีน้ำเงิน ก้าวไปด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ปกป้องแผ่นดินไทยเรานี้ เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคน ไม่หวั่นต่อภัย ใดๆพร้อมใจจะสู้เพื่อชาติ เราคือความหวังใน ทุกวิกฤตการณ์นักรบสีน้ำเงิน ของแผ่นดินผู้กล้าหาญชาญชัย พัฒนาชาติไทย
อาตมาภาพ พระเจตนรินทร์ ถาวโร หัวหน้าสำนักสงฆ์บ้านโคกแซออ ขอขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่ได้นำจิตอาสามาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้กับสำนักสงฆ์บ้านโคกแซออ ขอเจริญพร
นักรบสีน้ำเงินของแผ่นดินผู้กล้าหาญชาญชัย